สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันนิวบีเอ็นแชนแนลอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปซื้อของร้านเอเชียมาจ้า ได้กาแฟมา เห็นเพิ่นว่ากาแฟยี่ห้อนี้แซ่บ ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิดเงินไป 49 ดอลจุด 22 จ้า ได้บักหุ่งมาเนี่ย หน่วยเนี่ย 7 ดอลจุด มันเป็นเพิ่นผ่าเคิ่งมาแต่ 7 ดอลจุด 68 เนี่ยจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นผ่าเคิ่งก็เลยเอามา เพราะว่ามีอันเหลืออยู่แล้ว หนักบักหนักเลย บักใหญ่เลยจ้ะเนาะ 7 ดอลจุด 64 นี่ เป็นเงินไทยก็ 183 บาทจ้ะ หน่วยนี่ จุด 36 183.36 แล้วก็วุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ วุ้นเส้นก็ห่อละ 2 ดอลจ้า ซื้อมาสองห่อ วุ้นเส้นสองห่อ 2 ดอล กาแฟนี่ก็ 9 ดอล คันแม่น 10 ดอลมันก็ 240 เนาะตอนเนาะ เพราะว่าเงิน 40 อันนี้ 9 ดอลก็ 200 กว่าจ้ะนี่ กาแฟถุงนี้ 200 กว่าเงินไทยจ้า อันนี้ก็ผัก อันนี้คือเก่าละ วอเตอร์เครสเนี่ย ไอ้กำละ 1 ดอล 1 ดอลก็ 24 บาท สองกำนี่ก็ 48 เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยเฮา อันนี้ก็ผัก ผักอีหยัง ผักกวางตุ้งบ้านเฮา ผักกวางตุ้งบ้านเฮาจ้ะนี่ ถุงละ 2 ดอล 2 ดอลก็ถุงละ 48 บาทบ้านเฮาจ้ะนี่ ถุงหนึ่ง อันนี้ก็คือกันจ้ะ ถุงละ 48 เพราะว่าดอลหนึ่งมัน 28 24 เนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักเขือยาวจ้ะ บักเขือยาวนี่จ้ะ หน่วยงามงาม หน่วยน้อยๆ แต่ว่างามงาม สดๆ เลยจ้ะนี่ บักเขืออันม่วง เอาไว้แต่เฮ็ดต้ม เฮ็ดป่น เฮ็ดแจ่วเนาะจ้ะเนาะ บักม่วง บักม่วงนี่ก็หน่วยละดอลจ้ะ มะม่วงหน่วยละ 1 ดอล ดอลหนึ่งน่ะ 24 บาท บักม่วงหน่วยละ 24 บาทเด้อจ้ะเด้อ สี่หน่วยนี่เท่าใด บักม่วงเนี่ยหน่วยละ 24 บาทจ้า แล้วก็นี่ไปห้างเอเชียก็ซื้อแต่แบบคล้ายๆ ของผักพวกของพวกเอเชียเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปูอัดถุงละ 308 โอ้ 3 ดอลจุด 89 จ้า ถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าใด 100 กว่าเนาะจ้ะเนาะ ถุงนี้อันร้อย บ่แม่นร้อย 4 ดอลจุด 66 จ้า ถ้าเป็นเงินไทยบ้านเฮาก็ถุงละ 100 กว่าบาทจ้ะจ้า อันนี้ก็บรอกโคลี บรอกโคลีนี่ก็ซื้อมาประจำจ้ะ มันกินง่าย มันบ่ขมบ่หยังเนาะ นี่ก็ไตไก่ ไตไก่นี่ 4 ดอลจุด 60 จ้า เป็นเงินไทยก็ 100 กว่าบาทจ้ะ แพ็คเนี่ย ได้มาส่ำนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องคะเงินนั่น4ดอล49ดอลจุด22ก็ส่ำว่า50ดอลละไป คัน49.22เนาะจ้ะเนาะ Coffee อัน three in one ยี่ห้อนี้สิซิมเบิ่งวันสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผักแล้วก็วุ้นเส้น แล้วบักหุ่ง ได้มาส่ำนี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องคะเงินเกือบ50ดอล อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะไอ้อิหยังว่าค่าครองชีพเพิ่นก็แพงแต่ว่าค่าแรงก็คล้ายๆ ไอ้ สมดุลกันล่ะเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าค่าแรงอยู่พี้เพิ่นก็จ่ายเป็นชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ละจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชม New BN Channel Thank you. Bye bye.